สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหลินอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะหลินก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะอยากจะมาแนะนำแล้วก็บอกต่อทุกคนเลยคือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าหลินเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหามากๆเลยเกี่ยวกับการที่ประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะแล้วที่สำคัญเวลามาเนี่ยก็มาน้อยมากๆมาไม่ตรงเวลาค่ะเหมือนเลือดเนี่ยขับออกมาไม่หมดค่ะสำหรับวันนี้หลินก็บอกเลยว่าหลินได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะนี่เลยค่ะตัวนี้เลยวีนัสเฮิร์บนะคะตัวนี้เนี่ยช่วยหลินได้ดีมากๆเลยก็เลยอยากจะมาแนะนำแล้วก็บอกต่อทุกคนเลยเนาะสำหรับใครเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของประจำเดือนมาไม่ปกติหรือแม้กระทั่งมีตกขาวนะคะหรือว่าอาจจะบางคนเนี่ยอาจจะมีน้องแล้วเอ๊ะช่องคลอดไม่กระชับนะคะหลินก็แนะนำเลยให้ซื้อตัวนี้มาทานค่ะคือจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาดีมากๆจริงๆนอกจากนี้นะคะตัวนี้เขายังช่วยในเรื่องของผิวพรรณของเราอีกด้วยใครที่บอกว่าผิวพรรณหมองคล้ำหรือแม้กระทั่งมีฝ้ามีกระนะคะตัวนี้เนี่ยช่วยได้ดีมากๆเลยนอกจากนี้ก็ยังทำให้ผิวของเราเนี่ยดูมีออร่าค่ะหรือว่าสำหรับใครนะคะที่บอกว่าอายุเยอะมากๆแล้วค่ะอาจจะเข้าสู่วัยทองนะคะขี้หงุดหงิดง่ายก็แนะนำให้ซื้อตัวนี้มาลองทานเลยคือจะบอกว่าตัวนี้เขาดีจริงๆจะช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกายของเราค่ะนอกจากนี้ก็ยังช่วยในเรื่องของประจำเดือนที่มาปกติอีกด้วยค่ะแนะนำเลยนะคะทุกคนวีนัสเฮิร์บตัวนี้นะคะช่วยได้ดีมากๆจริงๆค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะหลินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ